งไปไหมเมืองปังได้ไหมความว่าตานังคือว่าปักแม่นห่างความเว้าต่างกันดอนแก้วนั่นไม่ยิ่งแก่ผัวไต่บ่ได้กินมั่งสังเพิ่นบ่บันไปให้กะเลยเหลือดอนไว้จำเอาไว้ในมีไรแก่หมู่บ้านเดี่ยวนี้แห่งหลายอันมาเว้าไฟคายดอนดูดอนดูบ่อนเลี้ยงหัวเสียงของอยู่เมืองมีพุ่นเจ้าของหัวไปเลี้ยงหัวขันเถ่าแก่หัวน่ะงามยิ่งแท้เกินบ้านหมู่เขากกพอเขาหัวเราเลยหายก็เลยไปหาหัวบ่เห็นโลกคำน้ำทางเขาบ่มีคนพัดเปลี่ยนบ้านพกงัวในแม่นบ้านพันเหมือนเป็นผู้นำจอบจะบ่เห็นมองปองไปจนว่าได้เห็นห้อยอยู่กลางโดดเลยเราขัดตาเหลวใส่ห้อยหมายไว้น้ำห้อยไปทางฟ้าวคนเดียวเที่ยวทองเลยเอื่นบ้านนมท้องบ้านเสียงเพลงว่าเพลงหรือให้หัวหนอลัดข้างหน้าเข้าป่าเลยผืนลัดข้างหน้านี่เข้าป่าเลยยืนเอิ้นเสียงยืนจำเอาใส่น้ำจนสิ้นห้อยเสียงปิ่นกบไม้เสียงปิ่นปีนไปเอิ้นเสียงปิ่นมาไว้แต่เข้าได้เล่นหาลัดข้างหน้าเข้าป่าเลยเผลอเลยเอิ้นดงเสือเผลอต่อมาปากนั้นน้องสวรรค์แม่นพ่อเห็นหัวใจซื้องัวมันของอยู่หันมีลำไม่แก่นโตดีใจพ่อเอิ้นว่าน้องสวรรค์อยู่ติดกันแม่นบ้านงัวของมองดูทั้งงัวนั้นสงคันดอกลูกก็เลยไปล้างน้องจนคุณน้องจนได้เอิ้นน้องคุณน้าเองฟังแสดงเพชรเมืองโตไปคงรู้เรื่องน้องบัวลำผู้แม่นผู้ใดมาสั่งอำเภอเพ่งไปแต่งฟังแสดงบอกให้ฟังแสดงบอกให้แข็งเข้าเก่าหลังฟังแสดงให้แกงผลเข้าเก่าเมืองตั้งแต่เรื่องผู้สั่งก่อนน้องบัวเมื่อสลัวเลี้ยวลงเมืองมองหนองน้ำเดิมเขาน้องบัวเพิ่นว่าเอิญน้องบัวลุมพระแต่เขาหุ่นหลังปกกอข้างผู้สั่งก็แม่นางไพกับผู้เป็นสามีซื้อเดว่านายเฟืองตั้งแต่เมืองจุ่มคองเจ็ดจุ่มของใหญ่แถวลำพูป่าใหม่ควนได้จือเอาเท่าปรางคำแต่เข้าเป็นปราดเมืองลาวเข้านั้นเมืองเสียงทองแดงแผ่นเป็นบ้านนั่นต่อนั้นเลยห่างกับเมืองเพิ่นว่าพ่อกับพระตาเพิ่นไม่คิดก่อสร้างเพียงไปในหงใสตอนนั้นได้ง่ายเกินนครขันหรือกาบแก้วหัวบานมอนพระวตาตังทั้งอำเภอผือพุนราชพญาเอกสื่อภาคกฤษพระพานเจ้าน้ำเดิมเริ่มเข้าวัดดูเคยพอเท่าแต่ปางบ้านดอนผู้เดี๋ยวนี้โหว่าพระบาทบัวโบกนาคได้ย่อมือนบกราบขอห้อยไว้สื่อยาคู่ใส่เจ้าทรงญาณเถรวัตหรือว่าสีทัดเจ้าผู้ทรงสั่งตัวมาส่วนว่านั่งลูกหลาของท่านพระฤาษีน้องคีรีผู้สูงในแต่งหอนั่งไว้เดิมที่โคกสร้างให้อำเภอผือใครสปอยความเจริญบ่หน่อยสวยโกกะแม่นมันบ่มีวันบ่มีเจริญดีถึงทียามเดือนสามเดือนสี่บุญ พระบาทบนนี่เพิ่นมีเสียงไฟอำเภอเพ็ญนั้นได้สื่อคนว่าย้ำกาบ้านหน้าออกสังสาตลอดสุดสูนเศร้าตามตำล่ามีว่าวารอนนั่งสินสวัสดิ์บนอุสานังให้ได้ขึ้นบ้านเก่าหลังเท้าบารถปอยังได้อุ่นเป็นเมียเสียใจมีเมียหลวงพระไทยใจฮอนนั่งเลยจดสูนสบมีเศร้าได้นั่งจมแสนเราท่องพระเอกยอดได้เป็นน้ำแม่เพ็ญ บ้า มันคือของแค้วเถอะเนาะมาลำผู้ยิ่งหน้ากระแดงแห้งกะกา ตายากกระเปียงปังของอีหยังก็ขึ้นหิมต้นทอแขน อาบัดนี้เพิ่นว่าสร้างบอกก็ได้เป็นผู้แทนเนาะแม่เนาะคันสร้างแค้นก็ได้ขายไม่เหี่ยสร้างตะเสือได้ขายเสือเอาเงินคันสร้างเดินบ่ต่ำต่อต่ำไม่ใกล้บ่สร้างใกล้ใกล้ไฟมันก็ห่อนหยังเนาะ ไก่คอนมันก็เก็บเงียบบ่สร้างเหน็บหางก็เตียวมันสิหลุดพูดบ่สร้างพูดเพิ่นว่าปากเป็นนอนนอนบ่สร้างนอนเพิ่นว่าคนเป็นไข่ไห้บ่สร้างไห้เพิ่นว่าคนพิตีสีบ่สร้างสีสีมันก็บ่แจ้งแลกบ่สร้างแลกอย่าไปแลกเดือนเจ็ดเด็ดบ่สร้างเด็ดอย่าไปเด็ดผักยอดมันแก่แง่บ่สร้างแง่อย่าไปแง่ซุ้มเสือเพิ่นว่ามีลูกมีผัวให้สร้างยองมีน้องให้สร้างงอยมีข่อยขาให้สร้างมาหมูรับหลังกันมีเสือกมีหนังให้สร้างผูกไว้เสียหญ้าอ่อน บ้านบ่เคยมีผัวจึงเถื่อนติดยุดติด มีมิ่มมีเลี้ยงให้นี่เนี่ย มีผัวให้สร้างยองมีน้องให้สร้างอ่อยมีข่อยขาให้สร้างเมารับหลังกันมีเสือกมีหนังให้สร้างผูกไว้เสียหญ้าอ่อนเห็นหูบอลให้สังเวาน้ำเมียให้สร้างเฟื่อให้สังเวาเอ็นแขนจังแท่งเตาแนวมัดอ่อนแล้วจังเดาสีแท่งเข่าบอลจังใด อันนี้เป็นสุภาษิตโบราณเว้าได้ไหมไง บาดที่นี่เป็นยังไงล่ะอีพ่อพวกจะฟังลำก่อน มันเป็นตาอ่อนซ่อนกลัวหมอลำสิ่งอยู่บ่มันมีหอยมีหิงไผ่เลาะหมอหูเว้าให้ฟังเบิ่งก็ดูอันใดดีอันใดสัวคนของเฮามันเรามักไปทั่วหน้าหน้าจิตตังบางคนนั้นอยากฟังเนื้อหาสาระบางคนนั้นแซวสะอยากให้สิ่งลูกเดียวสิ่งลูกเดียวรอดลูกพี่ว่าได้นะ บางคนนั้นแซวสะอยากให้สิ่งลูกเดียวประเภทคนหีเขี้ยวหล่นมักแต่ลำสิ่ง บ่จักสาบจักสิ่งเสียงของเสียงกองจักเสียงพินเสียงพ้องลองเพ่งเข่าใส่จนว่าดินงองไงป่านคุ้ยส้นกันยังก็เป็นหันหันป่านบ้าหมักคางเต้นตังคางตังคางน้องย่อนเจเซบ่จักถีบจักเตจังหมาสามสาหีก็ตีมาญาป่านปากป่าเคิงแอวเพิ่นฮอนป่านเคิงลงสีเสียเฮาตาส้นแล่นบ่งผู้เบาป่านตาแมวพงเบิ่งพนุ่งกระโปรงสีแดงอีกซ้ำเบิ่งคุ้มตาเพิ่นกะคำปั่นเหล่าข้ามท่าเดี๋ยวเบิ่งวางโคขาโลปันป้าหญ้าแฝกกินเหม็นคือปลาแดกแนวบอพ่อเกลือมันรอให้ใจเสือผาดก่อนดอกเราเอียนที่กินหอยเน่ามันอย่าเข้าบังลั่น มันเข้าไปหากันลงตมจมมับแม่นสิอยู่ครับครับในทำพลือสีบักจรวดหัวปีกระหม่นหาคือเขา คือเขาคือเขาคือเขา บ้านนี้คนทั้งบ้านหนองเต้าบ้านอาจารย์เค้นดาเหลาอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานีคนทั้งบ้านหนองเต้าอำเภอตะการมักแนวลำนิท่านตุ้ยเก็บเทปแนวให้มีอีกมีแง่เสียดคนเสียดคอยได้สูงโอ้ยเพิ่นว่าละให้มีอีกมีแง่เสียดก้นเสียดคอยเสียดมึงวางฝอยฝอยไต่งาคำวากเลาะบนคนทำดาบติดแก่นลีผีอยู่ใต้วางห่วงผีตรงไปมันย้อนบ้านนี้แถวบ้านทอนทาบอน้องค่ายลำทั้งนั้นมวลหลายเวียงจันทน์ล้านสร้างลำให้มีตัวอย่างบทบาทวาดดีไผ่ละมุนละมีคือหมายำหาดบอกว่าลูกคือสารบ่เอิ้นสั่งกัดพระเมื่อฉี่กันยังไข่หุ่มตัวผลว่า ฟังหนาวหนาวเนี่ยบานอย่างนี้ ฟังหีแม่มันระบบเสริมกับพี่พงศรีนี่ <laughs> บ้านนี้คนบ้านผักกะญาบ้านหัวขัวบ้านคาอำเภอกุดจับเขาอีนวลอีบับเมียราบสงหลมักแต่ลำสิงไอ้เสริมลำสิงไอ้ฟังแน่ เอาลำสิงลูกพี่ เขาอีนวลอีบักหลมักแต่ลำสิงกินเหล้าขาวแล้ววิ่งวิ่งกำข้อขวดอวดหันมือนี่ไผมาพันอีนวลต้องสีมาภาพสามภาพชีกูชีชีลูกเดียวมันแม่นกูฮีเสียวกูมักแนวนี้ เฮ็ดตาสั้นพี่พี่เสียงขากางขามามึงมาอยากให้ไงกลัวสากรับรองมึงต้องหาขี่เฮียเลี้ยเผสู่กระพีหอนเปเชิญมึงมาโลดยักว่าเต้นกระโดดสักกะยองโคงพายใช่ไหมกูวันหลายวันใส่ลำสิงติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่งติ่งลิงติ่งลำสิงลูกเดียว อันนี้ละคนหีเขี้ยวหรอก มักแต่ลำสิงแม่ยิ่งคนบี เมาแนวหนึ่งเมาเหล่าลี่เกียนสี่เผื่อเป็นเศรษฐีนี่ผัวของเราบ่มีตายไปจากโลกมีแต่ทุกข์แต่โศกให้จมฟูมไฟแต่งั้นเรามีหลายใจกินดอกเบี้ยคนทั้งบ้านห้วยเดือน้องบัวลำพู มองเขาขายอ้อย ขายของปลาหลายๆนะ คนทั้งบ้านห้วยเดือน้องบัวลำพูผัวของเราเป็นคู่ คือกันกับเจ้านี่ตัว ผัวของเรา